นี่ครับเมนูวันนี้หมก ปลาซิวครับพี่น้องครับโขลกพริก นี่ครับเมนูวันนี้ท่ามกลางฝนตกๆนี่ ปลาซิวครับนี่หมกปลาซิว ล้าง ให้สะอาด ปลาซิวที่เราได้ดักมา ในคลองนะครับพี่น้องครับนี่ หมกหม้อรีบด่วนวันนี้ฝนตก อ้าว ลงหม้อเปิดหม้อครับ เอาปลาร้าลงสักหน่อยนึงผงนัวใส่หลายๆแซ่บหลาย ไม่ใช่ต้มยำนะครับนี่หมกหม้อปลาซิวนี่ครับเอาลูกโดดลงเลยครับ ตามด้วยปลาซิวนะครับพระเอกของเราปึ๊บ ว้าว อ้าวได้ที่ครับผักชีลาวครับพระเอกนี่ครับปึ๊บลงเลยเนี่ย วันนี้ผักอีตูไม่ได้มาเลยฝนตกหนัก หมดฝนมา แค่นี้พอ หอมชีหอมป้อมชีลาว คนนิดหน่อยนะครับพี่น้องครับนี่โอ้ มันหมกหม้อเหมือน ไม่ใช่แกงครับไม่ใช่ อูครับอูปลาซิวอูปลาซิวไม่ใช่ ออูอ่อม น้ำขลุกขลิก โอ้ยหอมหอม ครับตอนนี้ ซีมเบิงครับพี่น้องครับนี่โอ้ย ร้อนมากครับพี่น้องครับ เสียบครับพี่น้องครับ เดี๋ยวตักไปชิมกันเลยครับพี่น้องครับตอนนี้หมกปลาซิวโอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ อ้าวทีนี้เสิร์ฟ นี่น้ำคุกคิกพอดีเลยครับพี่น้องครับนี่ โอ้ปลาซิว หมกหม้อปลาซิวนะครับนี่ หอมๆนะครับพี่น้องครับนี่ จังมาก ไปซิมกันครับพี่น้องครับ ลบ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  นี่ครับเสร็จเรียบร้อยหมกปลา ซิว กับข้าวเหนียวครับพี่น้องครับนี่ นี่อุ้ย ชิมมาครับพี่น้องครับที่นี่มาครับพี่น้องครับที่นี่ หมก ปลาซิวครับพี่น้องครับ เขาก็ฮ้อน ปลาซิวก็ฮ้อน ขมอำลำพ่อกินก่อนเอาสักคนเดียวกัน เดี๋ยวก่อน ลูกโดดครับเนี่ย เดี๋ยว ท่ามกลางฝนตกตัวครับพี่น้องครับหมกปลาซิว เอา ครับ ลูกโดด อยากกับพี่น้องครับ ไปครับไปแล้วครับ